สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับ วัยรุ่นอย่างเรามาทางนี้เลยครับผมสำหรับวัยรุ่นรุ่นผมนะฮะยุค เก้าสิบ ครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับสำหรับคนที่นิยมชมชอบในรถสีรถสวยๆ รถซิ่ง รถแข่ง หรือรถยุโรปนะครับ คันนี้ BMW ครับผม E36 ครับโฉมนกแก้วครับ รถในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับ สวยโฉบเฉี่ยวเลยนะครับ สีน้ำเงินแก้วสดใสมากครับล้อแม็กขอบ สิบแปด ครับ ตกแต่งมาเรียบร้อยอย่างเท่เลยนะครับ สวยสมบูรณ์ในราคาเบาๆเลยครับ พร้อมใช้ทันทีครับ หล่อมากๆเลยครับ นี่ครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมครับ เกียร์ธรรมดาครับ ตัวนี้เครื่องตัวท็อป เอ็ม ห้าสิบ เกียร์ธรรมดา ใครๆก็หานะครับ คนที่นิยมตัวนี้เขาหาตัวนี้กันครับผมเพราะขับได้มันเต็มอารมณ์นะครับ กระชากสะใจครับ หล่อเท่สุดๆ ในราคาเบาๆ คันนี้ใครมองหาอยู่ครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดตามชมครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ แอปพลิเคชันครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับผม จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และเรายังรับซื้อนะครับผม รถบ้านสภาพดีทุกคันเลยนะครับผม ทุกรุ่นทุกราคาครับ เก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับ ท่านใดมีรถต้องการขาย หรือมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต้องการขายติดต่อสอบถามมาได้ครับ เรามีค่าแนะนำให้ด้วยครับผม โอเคครับมาเลยครับ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ มาทางนี้เลยครับผม ไม่ควรพลาดเลยครับ รอๆเลยครับคันนี้ครับผม เฟี้ยวๆเลยครับ เป็นรถยนต์ BMW ครับผม E36 ครับ หรือเรียกกันว่า BMW โฉมนกแก้วนะครับ สวยงามเลยครับผม สีใสๆเลยฮะ น้ำเงินแก้วครับ นี่ครับ นี่สีน้ำเงินแก้วครับ ตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยนะครับ หล่อๆมาแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ชมเลยนะครับผม สวยงามมากเลยครับ หล่อเท่สุดๆครับ E36 นกแก้วตัวนี้ครับผม เป็นตัว สามสองห้า ไอ ครับผม เกียร์ธรรมดาครับนี่ครับ เครื่องยนต์ตัวท็อปเลยนะครับผม สามสองห้า ไอ ครับ นี่เครื่อง เอ็ม ห้าสิบ ครับ หกสูบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าครับผม สวยงามจับใจมากๆครับผมนี่ครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ตัวนี้ตัว หก สูบ สามสองห้า บวกกับเกียร์ธรรมดาเนี่ยบอกเลยครับ คนที่เล่นโฉมนี้ฮะเล่นตัวนี้เขาหากันนะครับผม เพราะมันขับมันขับสนุกครับผม ดึงกระชากมันสะใจ feeling นี่มาเต็มเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ใครที่ต้องการรถเฟี้ยวๆนะฮะขับมันๆนะฮะได้อารมณ์ BMW นะครับ นี่คันนี้เนี่ยครับ ในราคาเบาๆเลยนะฮะ ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวถังนะครับ บางเดิมสนิทนะครับผมไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับผม ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ สวยงามเลยนะครับ บอดี้สวยๆครับ สีทำมาใหม่หมดแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ครับผม ปัจจุบันนี่สภาพสีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดไม่สวยไม่ไม่โทรมเลยนะฮะ สีแทบไม่มีลายเลยนะครับ เงาเงาวับๆครับ นี่ครับ ดูสภาพสีครับผม อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นสะเก็ดหินแบบนี้ครับ นี่ครับสะเก็ดหินแบบนี้อาจจะมีบ้างครับผม นี่ฮะ น้อยมากๆครับ สภาพสีนะฮะ ดูเลยฮะ นี่ครับผม อาจจะมีแลกเกอร์นิดๆหน่อยๆครับ อย่างนี้ครับผม นี่ครับ น้อยมากครับผม โดยรวมนี่เงาวับครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สีสวยๆเลยครับ น้ำเงินแก้วฮะ อย่างเท่เลยครับ นี่ล้อแม็กนี่ครับ ทำดำมาเรียบร้อยเลยครับ ดำดุเลยนะครับ นี่ล้อแม็กนี่ ดูเลยครับ แม็กสิบแปดนะครับ ยางปียี่สิบนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ดูปีชัดๆเลยฮะ นี่ สภาพยางครับ ดอกหนาๆเต็มๆเลยครับ นี่ครับ ล้อเท่ๆเลยครับ นี่ทำมาสไตล์ดุๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ คันนี้ ไฟหน้าวงแหวนครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปเปิดไฟหน้าให้ดูกันนิดนึงฮะ ถึงความเท่นะครับ นี่ครับ เปิดไฟหรี่แล้วนะครับ นี่ครับ ไฟหน้าวงแหวนครับผม นี่อย่างเท่เลยนะฮะ ตกแต่งมาอย่างงามครับ มีลิ้นชายล่างนะครับ นี่ครับว้าวๆครับคันนี้ครับ สวยโดนใจแน่ๆแน่นอนครับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างเราครับ คันนี้ครับ ส่วนคันนี้นี่อ๋อลืมบอกนะครับ คันนี้ปี เก้าสี่ นะครับผมนี่ครับ ไม่ใช่พวกปีแรกๆนะครับ ปีแรกๆนี่ แปดเก้าเก้าศูนย์ ก็มีนะครับ คันนี้ปี เก้าสี่ นะฮะ หรือ สองห้าสามเจ็ด นะครับ สามสองห้า ไอ เกียร์ธรรมดาครับ นี่ครับ คันนี้ฮะ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมความงดงามในห้องโดยสารกันเลยนะครับนี่ครับ ห้องโดยสารถือว่างดงามมากๆเลยครับเมื่อดูจากอายุรถปีเก้าสี่แล้วนะครับ นี่ครับดูความสวยได้เลยครับ ในรถคันนี้นะครับวิ่งน้อยจริงๆเลยนะครับผมนี่ฮะ วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ว้าวๆเลยนะครับผม นี่ฮะ รถวิ่งน้อยๆเลยครับไมล์สวยๆเลยครับมาแบบนี้เลยครับ นี่ฮะดูชมพวงมาลัยได้เลยนะครับผมนี่ครับ พวงมาลัยสวยกิ๊บๆเลยนะฮะ ภายในจัดว่าสวยเลยนะครับผมดูแล้วสดมากๆครับนี่ครับ แผงประตูนี่ครับ นี่ฮะ สวยงามเลยนะครับแผงประตงประตูครับ ชมได้เลยนะครับเบาะหนังสีดำครับนี่มาแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ รถเจ้าของนี่ดูแลดีมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ เบาะหนังสีดำนี่ฮะ ยังสวยๆเลยนะครับแผงประตงประตูเรียบร้อยหมดนะครับ นี่ครับ แผงคอนโซลนะครับผม นี่ฮะให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ นี่ครับ เครื่องเสียงนะฮะนี่เครื่องเสียงบลูทูธนะครับนี่ฮะผมฟังเพลงจากโทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อจากโทรศัพท์นะครับเนี่ย นี่ แอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับ เครื่องเสียงฮะฟังได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ เครื่องส่งเครื่องเสียงใช้ได้ครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ นี่ครับดูฮะหัวเกียร์แป้นเกียร์เดี๋ยวดูกระจกไฟฟ้ากันเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับกระจกไฟฟ้าครับ เช็คกันเลยครับผม นี่ครับ หน้าซ้าย นี่ครับ หลังซ้ายนะครับ มีเพียงตัวนี้ฮะตัวบานนี้ครับผม บานนี้นี่ครับหลังขวาเนี่ย control จากสวิตช์ตัวนี้ได้นะครับ อ่า control จากสวิตช์ตัวนี้ได้แต่ว่า control ด้วยสวิตช์ตัวนี้ไม่ได้นะครับนี่ฮะรายงานกันแบบชัดๆนะครับตัวนี้ไม่ทำงานนะครับตัวเดียวเลยครับผม นี่ฮะกระจกไฟฟ้า สวยๆเลยฮะดู ภายนงภายในครับ นี่ฮะ ผ้าหลังคงหลังคาเรียบร้อยสวยงามสะอาดสะอ้านมากนะครับคันนี้ครับผม สุดยอดเลยนะครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูคนขับกันเลยครับ ประตูนี่หนักแน่นนะครับไม่หลวมไม่ตกนะครับฟังเสียงปิดเลยฮะ ปิดประตูเสียงแน่นๆปั๊บๆเลยนะครับ แผงประตูสวยเลยนะครับผมนี่สวิตช์กระจกเอ่อกระจกมองข้างนะฮะซ้ายขวาปรับได้ใช้งานได้นะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ รถสวยงามมากๆครับผมนี่ครับชมเลยครับผม สภาพปิ๊งๆฮะ ในราคาเบาๆฮะแถวแถวแสนครับ ว้าวๆเลยครับดูเลยฮะสภาพเบาะครับ นี่ครับ นี่หัวเกียร์แป้นเกียร์ครับนี่ครับ สวยคลาสสิกเลยนะครับผม วัยรุ่นอย่างเรานะครับนี่ในสมัยผมเรียนนะมีเพื่อนขับมาครับช่วงนั้นผมไม่มีรถใช้ฮะ ขอเขานั่งฮะถือว่าเป็นบุญมากๆนะครับ มันสวยบาดตาบาดใจมากๆครับนี่ครับ ว้าวๆเลยนะครับ ดูฮะภายนงภายในครับเรียบร้อยครับ E สามหก นกแก้วครับผม สภาพเบาะครับ นี่ฮะสวยจริงๆครับนี่ครับ นี่ผมไม่ได้เก็บเลยฮะเบาะเบอร์มาแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆเลยครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เปิดฝั่งหน้าซ้ายกันเลยครับผม แผงประตูนี่หนักแน่นทุกบานนะครับผม ไม่มีการหลวมตกแดงสิ้นนะครับ นี่ครับ ดูเลยฮะ คอนโซลคอนโซลนี่ยังไม่แตกเลยนะครับผม ถือว่าอยู่ในสภาพดีครับอยู่ในเกณฑ์ดีครับ นี่ครับ ชมได้เลยครับผม ให้ดูกันแบบชัดๆรายงานแบบซูมๆนะครับอุดรรถบ้านนะครับ นี่ เบาะเบอะนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับนี่เซ็นทรัลล็อกนะฮะ กุญแจรีโมทอะไรพร้อมนะผมทำใหม่ด้วยนะครับกุญแจรีโมทนะครับ อ่า ดูครับภายนงภายในครับ ว้าวๆครับ ดูเลยครับ สวยจริงๆครับ มีเสน่ห์มากครับดูได้อารมณ์มากๆครับผมนี่ครับ อย่างเท่เลยนะครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันบ้างครับ นี่ครับท้ายสวยงามโดดเด่นเลยนะครับเอกลักษณ์ของ E สามหก นกแก้วเลยครับผม นี่ฮะไฟท้ายนี่สวยๆใสๆเลยครับนี่ครับ นี่ไม่มีโทรมนะครับผม ชมได้เลยครับ นี่ครับ อืมชายลงชายล่างเท่มากครับผมแต่งสไตล์ เอ็ม เลยนะครับ นี่ครับ เปิดฝาท้ายครับ โอ้ยหนักมากครับผมเพราะว่าโช้คแน่นมากๆครับเด้งดีมากครับผม นี่ครับฝากระโปรงกระโปรงหนักแน่นครับ นี่ฮะห้องท้ายนะครับชมเลยครับผม นี่ฮะ ซ้ายขวานะครับทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมๆครับผม นะครับแต่รถมีการทำสีมาหมดแล้วนะครับนี่ครับ ได้สีน้ำเงินแก้วแบบเท่ๆเลยครับ นี่ฮะ นี่ฝากระโปรงกระโปรงสวยครับผม ห้องท้ายเนี่ยครับ งดงามนะฮะสะอาดสะอ้านครับเดิมๆครับนี่แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับนี่ครับเดี๋ยวบางท่านจะหาแบตไม่เจอครับแบต บี เอ็ม อยู่ไหนฮะอยู่ข้างหลังนะครับไม่ใช่อยู่หน้ารถนะครับผม นี่ครับ ยางอลงอะไรครับผมสวยๆเลยครับพร้อมๆฮะ รถสวยสมบูรณ์เลยครับผมใช้น้ำมันล้วนนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ครับ ดูเลยฮะสดๆครับผม โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ภาษีนะครับเดือนมกราปีหน้าครับปีหกหกครับใช้ไปเลยครับปีหน้าค่อยไปต่อครับผม มาชมหน้าตาความหล่อกันเลยนะครับ นี่ครับหน้าตานี่ครับหล่อๆเลยนะครับไฟหน้าโดนัทนะครับวงแหวนครับผม นี่ครับ หล่อๆใสๆเลยนะครับนี่ครับ ตกแต่งมามีสไตล์มากๆนะครับ น้ำเงินแก้วตัดดำนะครับ นี่ ดูเลยฮะ ดูล้อเลอะลงตัวมากนะครับนี่ครับ หน้าตาหล่อๆเลยครับผมนี่ครับห้องเครื่องครับผม สวยเดิมนะครับผม นี่ฮะคานเคิร์นเดิมฮะห้องเครื่องเดิมๆครับแต่มีการทำสีมาแล้วอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ สีน้ำเงินแก้วสวยเลยครับนี่ฮะสติกเกอร์อะไรอยู่ครบถ้วนนะครับ นี่ครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ นี่ครับ สติกเกอร์นี่ฮะหัวชงหัวโช้คเดิมหมดครับผมอยู่ครบเลยครับ คานเดิมๆครับนี่ครับ ไม่มีการยับยุยี่อย่างแน่นอนนะครับนี่ครับ ฝากระโปรงเนี่ยครับ เดิมบางหมดนะครับผม สวยๆเลยครับทำมาเรียบร้อยเลยครับผม นี่มาฟังเสียงเครื่องกันต่อเลยครับเครื่องยนต์นะครับผม M รหัส เอ็ม ห้าสิบ ครับผม สองพันห้าร้อย ซีซี หกสูบครับเครื่องตัวท็อปของรุ่นนี้เลยครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเครื่องเดินเบานุ่มนวลเพราะสนอหูมากครับเสียงเงียบๆกิ้งๆเลยฮะ นี่ครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยครับลองศึกษานะฮะลองค้นคว้าหารีวิวดูครับเขาเล่นหกสูบนิยมหกสูบมากๆนะครับตัวซีรีส์สามตัวนี้ครับผม ใส่เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับซีรีส์ห้าเข้าไปครับผมหกสูบเนี่ยครับตัวนี้ครับ เพราะว่ามันดูแลง่ายไม่จุกจิกมันแกร่งอึดทนครับนี่ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ฮะ นิยมกันมากๆครับนิยมเล่นกว่าสี่สูบเยอะครับถามผู้รู้หาดูรีวิวได้เลยนะครับ นี่ครับ รถคันนี้สุดยอดเลยฮะเครื่องสดๆเลยนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างคลัตช์เคิร์ดสมบูรณ์หมดนะครับ สวยมีเสน่ห์พร้อมใช้ทันทีครับนี่ฮะ ว้าวๆเลยนะครับ ดูเลยฮะ ดูยังไงก็เท่ไงก็หล่อเป็นอมตะครับผม วัยรุ่นอย่างเรานะครับ อ่า เท่มากฮะ ล้อแม็กสิบแปดครับผม นี่ครับ สวยจริงๆครับ รถคันนี้ครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาฮะ มาโทรคุยกันเลยครับผม คันนี้ฮะ ราคาเบาๆฮะ นี่แถวแถวแสนเดียวเองนะฮะ ลดราคาแสนได้อารมณ์แบบนี้ไปใช้ครับผม สนใจก็โทรมาคุยมาสอบถามกันได้ครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โทรมาคุยกันได้ครับ หรือจะมารับรถที่อุดรธานีก็ไม่มีปัญหานะครับ โทรมาเลยฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เรามีคลิปรีวิวการทดลองขับกันต่อเนื่องเลยครับผม ไปดูเลยครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมเป็นยังไงแบบไหนนะฮะ สุดยอดขนาดไหนครับ โอเคครับ เชิญชมกันต่อครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่กันเลยนะครับ นี่ฮะ กุญแจมาพร้อมเลยนะครับผม รีโมทใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สองตัว สองชุดครับ นี่ฮะ ผมทำใหม่เองนะครับ เพราะว่าช่วงแรกรถที่มาเนี่ย มันระบบ central lock ไม่สมบูรณ์นะฮะ ผมเลยใส่รีโมทเข้าไปด้วยครับ ระบบ central lock ตอนนี้สมบูรณ์ครบถ้วนเลยครับผม อ่า เขามานั่งแล้วนะครับ เปิดไฟ on ครับผม ไฟ checking ครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดครับ สตาร์ทติดง่ายมากครับผม นี่ฮะ เครื่องนี้นุ่มมากๆครับ หกสูบ เครื่อง เอ็ม ห้าสิบ ปิดประตูแล้วนะครับ นี่เปิดระบบแอร์ฮะ อ่า เปิดแอร์ครับ เครื่องเสียงนะครับ เปิดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเชื่อมต่อบลูทูธให้ดูแล้วนะฮะ กดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นโหมดบลูทูธแล้วนะครับ นี่ครับ เปิดเพลงฟังเลย อ่า แอร์เย็นเพลงเพราะเลยครับผม อืม นี่ครับ เบาเสียงนิดนึงฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่ครับ นี่ฮะ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ ดูนะฮะ เกียร์ถอยหลังรถ บี เอ็ม จะอยู่นี่ครับ ซ้ายบนนะครับ นี่ครับ นี่ อาร์ นี่เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ ห้า สปีดครับผม เอาละฮะ ผมจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ มันจะต้องผลักเหยียบคลัตช์แล้วนะฮะ เหยียบคลัตช์ครับผม ผลักซ้ายแล้วก็ซ้ายสุดอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ฮะ ซ้ายสุดนะครับ ถอยครับผม นี่ ถอยลงถอยหลังครับผม สมบูรณ์เลยครับ เกียร์นี่ชิดๆเลยครับ ป๊อกๆเลยครับ เข้าเต็มล็อกเลยนะครับ นี่ฮะ ถ้าเข้าเกียร์หนึ่งครับผม ไม่ต้องผลัก ถ้าผลักซ้ายสุดอย่างนี้ก็คือถอยหลังนะครับ นี่ครับ ถ้าเกียร์หนึ่งนี่ครับ โยกมาธรรมดาครับ เข้าเกียร์หนึ่งนี่ครับ นี่ครับ อืม คลัตช์นุ่มนวลนะครับผม ออกตัวแล้วนะครับ ผมเบาเสียงปิดเสียงไปเลยอ่า นี่ครับ รถก็จะกระด้างนิดๆหน่อยๆครับตามอารมณ์ฮะรถล้อใหญ่ครับผม รถแต่งครับนี่ครับ เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับไม่มีปัญหาจุกจิกเรื่องช่วงล่างครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องเพลาขับหน้าใดทั้งสิ้นนะครับไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเลยนะครับ นี่ครับ โช้คสตาร์ทปรับเกียร์สี่ตัวนะครับ นะครับ นี่ครับ เครื่องดีมากครับ ลูกระนาดครับ มันก็จะเด้งนิดหน่อยครับผมนะครับ ตามสไตล์รถแนวนี้นะครับ นี่ครับเกียร์สามครับ อืม นี่ลูกระนาดครับ นะฮะเลี้ยวไปเลยครับเลี้ยวสอะไรลูกพวกบูทพวกลูกหมากนี่แน่นนะครับ ไม่มีหลวมนะครับนี่วงเวียนครับ กลับรถมาอีกฝั่งหนึ่งฮะ นี่ครับ ช่องลงช่องล่างแน่นครับ มีแต่ว่ามันกระด้างนะครับ นี่ฮะตามสไตล์ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปออกถนนใหญ่ครับทดสอบการขับขี่ถนนใหญ่กันต่อเนื่องเลยครับ เอาละครับออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับไปทดลองขับกันเลยครับ เข้าเกียร์ครับผม เกียร์หนึ่งออกตัว ผมกดเลยนะครับ ออกแบบเฟี้ยวๆฮะเกียร์สองครับ สุดยอดเลยครับ เกียร์สามครับ กระชากมันสะใจมากๆครับ สุดยอดเลยครับหลังติดเบาะเลยครับผม ตอนนี้อยู่ที่เกียร์สามนะครับ เกียร์สี่ครับ ได้อารมณ์ถึงความสปอร์ตเลยนะครับเกียร์ธรรมดากับเครื่อง เอ็ม ห้าสิบ เนี่ยครับ สุดยอดจริงเลยฮะตัวนี้ นี่ครับ วัยรุ่นอย่างเรานะครับวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะต้องตัวนี้เลยครับ ถ้าอยากได้ความมันเต็มอารมณ์นะครับผม สายซิ่งนี่ ต้องถูกใจอย่างแน่นอนฮะ เฟี้ยวสุดๆครับตอนนี้อยู่ที่เกียร์สี่นะครับ ผมออกตัวแบบมันๆกระชากกระชากเลยครับเมื่อกี้ครับ เอาละฮะเดี๋ยวเข้าเกียร์ห้าเลยครับ เกียร์ห้าแล้วครับผม นี่ครับ เกียร์เข้าชิดดีเลยนะครับผม นะฮะเป๊ะๆเลยครับผม ด้วยความที่จะเป็นเกียร์สั้นนะครับสไตล์ บี เอ็ม ฮะสไตล์สปอร์ตครับผม feeling ก็จะรู้สึกว่ามันขับแล้วมันได้ใจอะครับนะฮะ อารมณ์สปอร์ตสปอร์ตนี่ได้เลยนะครับ คลัตช์ก็โอเคฮะคลัตช์นุ่มดีปกติหมดนะครับผม ไม่มีสู้เท้าไม่มีสั่นนะครับผม ส่งกำลังได้ดีครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์นะครับ เครื่องยนต์ดีมากพุ่งเครื่องยนต์นี่ปิ๊งจริงๆฮะด้วยความที่รถนี่วิ่งน้อยจริงๆฮะเนี่ย ครับผม นี่ สุดยอดเลยนะฮะ เครื่องฟิตๆเลยฮะไม่เคยแก๊สเลยนะครับผม น้ำมันล้วนๆครับ เครื่องดีสุดๆครับ ดูฮะดูความร้อนฮะนี่ ความร้อนนี่อยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ความร้อนนิ่งๆนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยฮะนี่เห็นความลงความร้อนปกติครับ วัดรอบอะไรปกติหมดครับ เยี่ยมฮะ ด้วยความที่ รถคันนี้เป็นแม็กสิบแปดนะครับผม อ่าแล้วยางซีรีส์ค่อนข้างต่ำ อาจจะมีความรู้สึกกระด้างกระด้างเด้งๆบ้างนิดหน่อยนะครับผม ตามอารมณ์ของรถซิ่งนะครับ นี่สามารถไปปรับได้นะฮะอยากได้ความนุ่มความอะไรระดับไหนครับผมเป็นโช้คสตาร์ทปรับเกลียวนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ขับว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นอารมณ์แบบนี้แหละครับ สำหรับรถที่ใส่ล้อมารถที่แต่งมานะครับ นะฮะ อืม ถ้าขับทางปกติเนี่ยฮะทางถนนดำอย่างนี้ครับ สบายๆครับ เยี่ยมมากนะฮะ ทุกอย่างทำงานปกติหมดครับผม ขับทางใกล้ทางไกลได้หมดนะครับรถคันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเชนลงเกียร์สี่ฮะเร่งดูครับ อืม เข้าเกียร์สี่แล้วฮะกระชากเลยครับ แซงครับ โอ้ยมันสุดๆฮะขึ้นแบบขึ้นมากๆเลยฮะร้อยเก้าสิบสองแรงม้า ดูฮะดูนี่เกียร์สี่นะครับ นี่ครับ เบรกเบิกมั่นใจนะครับไม่มีปัญหานะครับผม นี่ฮะ เกียร์สี่นี่ขับสนุกมากๆครับ เวลาเร่งแซงนะฮะเวลาจะเฟี้ยวนะฮะ ใส่ไปเลยครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่เกียร์สี่อยู่เลยนะเนี่ยดูฮะ ให้ชมกันชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับเกียร์สี่ครับ ชมเลยครับผมกดแล้วฮะเนี่ย นี่ขึ้นสุดๆฮะ ไปแล้วครับไปยาวเลยฮะ นี่ครับ แล้วก็เข้าเกียร์ห้านะครับ ว้าวๆเลยครับ บอกเลยครับ สายซิ่งสายหล่อไม่ควรพลาดครับคันนี้ครับในราคาเบาๆฮะ นี่ฮะ นี่ราคาเท่ากับพวก พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับ ลดราคาแสนหนึ่งฮะ สุดยอดจริงๆครับผม โอเคครับท่านใดสนใจครับไม่ต้องลังเลครับติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผมรถคันนี้ครับสุดยอดครับ เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับหรือจะมารับเองที่อุดรธานีก็ไม่มีปัญหาครับโทรมาพูดมาคุยกันได้ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสี่พัน ท่านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม